ที่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็คันเข้าหลังบ้านนะ เข้าตรงที่โคมนะเมื่อกี้นี้ อันนี้มันเป็นหน้าอันเก่า นี่คือหลังบ้านแล้วนะครับ กดเข้าเครื่องหมายบวกข้างบนนี่ ไปอย่างไวเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปหา Facebook นะ พิมพ์ว่า Facebook ก็ได้ นี่มันมีแล้ว ก็คือพิมพ์เข้าไปคำว่า Facebook เข้าสู่ระบบเนี่ย เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะ จิ้มเข้าไปนะ แล้วก็มาติ๊กตรงขีดสามขีดนะ ตั้งเป็นเดสก์ท็อปนะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนี่ติ๊กเข้าไปด้วย มันอาจจะช้านะครับ มันอาจจะเกินนาทีหรือเปล่า ต้องรอก่อนนะครับ อ่า วิ่งปื๊ดมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าเพจผมนะครับ จิ้มดูที่โปรไฟล์เพจเนี่ย เร็ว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 มันจะมีให้สลับโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวนะ แต่ว่าเรามาดูที่เพจ อ่ะ เรากดที่เนี่ยแจ้งเตือนลิขสิทธิ์เนี่ย ความสนุก ความช่วยเหลือเนี่ย สามศูนย์เนี่ย กดเข้าไป กล่อง กล่องข้อมูล นะ แจ้งเตือนของคุณเนี่ย คือมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องลบคลิปเนี่ย เห็นไหม มันจะลบคลิปออกนะ จะเกินละ กดเข้าไป เนี่ยดูรายละเอียด กดเข้าไปเลยครับ มันอาจจะช้าหน่อยนะ อ่า พอมาถึงตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปดำเนินการเข้าไปดู มันติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะ เราจะลบทิ้ง ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ เนี่ย มันมีสามรายการเนี่ย คือเราจะลบทิ้งง่ายสุดนะครับ แล้วก็ทำใหม่นะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ลบทิ้งเลยนะ มันแจ้งเตือนมา pop-up ขึ้นมาลบวิดีโอ โอเค ลบ มันบอกว่าวิดีโอคุณถูกลบแล้ว โอเค ปิด ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ